เทศบาลเมืองกำแพงเพชรได้จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบเทศบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เทศบาลเมืองกำแพงเพชรได้ก่อสร้างอาคารสำนักงานขึ้นใหม่ บนที่ดินที่มีผู้อุทิศให้ ตั้งอยู่เลขที่ สิบเจ็ด ถนนวิจิตรหนึ่ง ตำบลในเมือง และเปิดใช้ทำการเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนื่องจากการขยายตัวของเมือง การได้รับมอบภารกิจถ่ายโอนจากส่วนกลาง และการเพิ่มขึ้นของประชากรท้องถิ่น ซึ่งปัจจุบันมีประชากรประมาณ สามหมื่น คน และมีชุมชนทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ชุมชน มีผู้มาติดต่อขอรับบริการจากเทศบาลจำนวนมากขึ้น อาคารหลังเก่าไม่อาจรองรับได้ จึงจัดสร้างสำนักงานอาคารเทศบาลเมืองกำแพงเพชรขึ้นใหม่อีกครั้ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร มีเนื้อที่ สิบสอง ไร่ โดยใช้งบประมาณก่อสร้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เปิดให้บริการประชาชน เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เทศบาลเมืองกำแพงเพชร เป็นเมืองที่มีพื้นที่ขนาดเล็กของจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งอยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่าง อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร ตามถนนสายเอเชียหมายเลขหนึ่ง ระยะทาง สามร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตร ซึ่งมีเนื้อที่ สิบสี่จุดเก้า ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับตำบลต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อตำบลหนองปลิง ทิศใต้ ติดต่อตำบลเทพนคร ทิศตะวันออก ติดต่อตำบลสระแก้วและตำบลเทพนคร ทิศตะวันตก ติดต่อตำบลนครชุม เทศบาลเมืองกำแพงเพชร บูรณาการการดำเนินงานร่วมกันของทุกภาคส่วน เพื่อสร้างเมืองกำแพงเพชร ให้เป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน โดยพัฒนาเมืองให้ครอบคลุมทั้งสี่ด้านคือ ด้านเมืองอยู่ดี ด้านคนมีสุข ด้านสิ่งแวดล้อมยั่งยืน และด้านเทศบาลแห่งการเรียนรู้และบริหารจัดการที่ดี ภายใต้วิสัยทัศน์ เมืองน่าอยู่ ชุมชนมีสุข เศรษฐกิจก้าวหน้า การศึกษาก้าวไกล เทศบาลเมืองกำแพงเพชร บริหารงานโดย นายชัยวัฒน์สุภอัตพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร ร่วมด้วย รองนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชรอีกสามคน คือนางโชติกาธิตะชนะภักดิ์ นายนพพรปานชัย และนายวุฒิชัยสุภอัตพานิช โดยมีประธานฝ่ายนิติบัญญัติ คือนายพิพัฒน์จงมีความสุข เป็นประธานสภาเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีที่ผ่านมา คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกำแพงเพชร มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเมืองกำแพงเพชร ให้เป็นเมืองที่ทุกคนทุกเพศทุกวัย สามารถอยู่ได้อย่างมีความสุข โดยมีนโยบายที่จะสร้างเมืองกำแพงเพชร ให้เป็นเมืองสวยเมืองสว่าง เมืองแห่งความปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง เปิดการเรียนการสอนโรงเรียนชากังราววิทยา ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชน ในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร สอง เปิดวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ขยายโอกาสในการเรียนอาชีวศึกษา และฝึกอบรมวิชาชีพ ผลิตและพัฒนากำลังคนในสาขาที่เป็นความต้องการของตลาดแรงงาน สาม ยกระดับศูนย์บริการสาธารณสุข เป็นโรงพยาบาลชุมชน ที่มีบริการเบิกจ่ายตรงในระดับท้องถิ่น เป็นแห่งแรกของประเทศ พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยในเขตเทศบาล สี่ ปรับปรุงสวนสาธารณสิริจิตโซนซี เป็นสวนเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนและออกกำลังกายสำหรับประชาชน ห้า จัดระเบียบและปรับปรุงตลาดไนท์บาซ่า เพื่อให้มีความสวยงาม สะอาด และสร้างรายได้ให้กับประชาชน หก จัดตั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและโรงเรียนผู้สูงอายุอย่างเป็นรูปธรรม เพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร เจ็ด ทีมงานโรงพยาบาลเชิงรุก ออกเยี่ยมผู้ป่วยเรื้อรังและผู้ป่วยติดเตียง เยี่ยมแม่และเด็กหลังคลอด แปด จัดทำโครงการโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค เพื่อพัฒนาเมือง มีถนนคอนกรีตถึงทั่วทุกซอย พร้อมด้วยไฟฟ้าแสงสว่าง จากการบริหารงานในการพัฒนาเทศบาลเมืองกำแพงเพชรที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดผลงานที่เป็นรูปธรรมมากมาย สามารถที่จะดำเนินงานได้อย่างยั่งยืน คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกำแพงเพชร จึงมีนโยบายที่จะสานต่อโครงการเดิม ริเริ่มโครงการใหม่เพื่อความต่อเนื่อง นั่นคือ หนึ่ง พัฒนาพื้นที่ริมแม่น้ำปิง ให้เป็นสถานที่ออกกำลังกายและพักผ่อน เทศบาลเมืองกำแพงเพชร มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างพื้นที่สาธารณะ ให้เป็นสถานที่ที่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร สามารถใช้ร่วมกันได้ โดยการปรับภูมิทัศน์เมืองให้สวยงาม และเชื่อมต่อกัน สร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรา คือคนกับพื้นที่เมือง และการพัฒนาพื้นที่สาธารณะอย่างมีชีวิตชีวา สร้างพื้นที่สาธารณะให้เป็นการใช้พื้นที่ทำกิจกรรมร่วมกัน โดยไม่ได้จำกัดรูปแบบ เช่น ถนน ทางเดิน สวนสาธารณะ สนาม ลานชุมชน ลานเมือง เป็นต้น พัฒนาศักยภาพแหล่งท่องเที่ยว สตรีทอาร์ต แลนด์มาร์ค ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมเทศบาลเมืองกำแพงเพชร เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพแหล่งท่องเที่ยว ภายใต้เอกลักษณ์ และอัตลักษณ์เมืองกำแพงเพชร ปรับภูมิทัศน์เมือง พัฒนาจุดเช็คอิน ส่งเสริมการท่องเที่ยวและบริการ เพื่อเป็นการวางแผนการบริหารจัดการการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจการค้า และบริการด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ ด้วยมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยว ในรูปแบบของการท่องเที่ยวไนท์ทัวร์ สอดรับกับการพัฒนาการท่องเที่ยวของหน่วยงานในเขตพื้นที่ในอนาคตต่อไป สอง ปรับปรุงอาคารตลาดการค้าให้ทันสมัย พร้อมทั้งเพิ่มลานจอดรถและลานสันทนาการ เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ตลาดไนท์บาซ่า โดยการรื้อถอนอาคารโซนตลาดผ้าเดิม ซึ่งมีสภาพเสื่อมโทรม และไม่สะดวกต่อการใช้บริการของลูกค้า ขาดแคลนที่จอดรถ รถของนักท่องเที่ยวขนาดใหญ่ไม่สามารถจอดได้ และดำเนินการจัดสร้างอาคารตลาดไนท์บาซ่าสองให้ผู้ประกอบการค้าตลาดผ้า ได้ขายของกันอย่างเป็นระเบียบ และได้รับความเป็นธรรม พร้อมทั้งบริหารพื้นที่โซนแผงผ้าเดิม เพื่อสร้างลานจอดรถขนาดใหญ่ สามารถรองรับรถของประชาชนผู้มาใช้บริการ และบัสขนาดใหญ่ของนักท่องเที่ยวได้ รวมถึงเตรียมพัฒนาพื้นที่ให้มีลานสันทนาการที่สวยงาม สามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างหลากหลาย สาม เมืองแห่งแสงสว่าง เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ดำเนินการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เช่น ถนน ระบบการระบายน้ำ ไฟฟ้า แสงสว่าง ให้เพียงพอและได้มาตรฐาน ครอบคลุมทั่วเขตเทศบาล และสอดคล้องกับผังเมืองที่วางไว้ คณะผู้บริหารมีนโยบาย สร้างแสงสว่างทั่วเมือง เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในเขตและเป็นการอำนวยความสะดวกในการเดินทางยามค่ำคืน โดยติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างตามถนน ตรอก ซอย และพื้นที่สาธารณะในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร เช่น สวนสาธารณะ สนามกีฬา การสร้างความสว่างไสวในพื้นที่สาธารณะยามค่ำคืน ก่อให้เกิดกิจกรรมด้านต่างๆสำหรับประชาชนเพิ่มขึ้น เช่นการออกกำลังกายสร้างเสริมสุขภาพของประชาชนในสวนสาธารณะยามค่ำ กิจกรรมสร้างอาชีพสร้างรายได้ เช่นตลาดประชารัฐท้องถิ่นสุขใจ การพักผ่อนหย่อนใจ สร้างสัมพันธ์อันดีในครอบครัว เทศบาลเมืองกำแพงเพชรได้ดำเนินโครงการเปลี่ยนโคมไฟถนนฟลูออเรสเซนต์เป็นโคมไฟถนน แอล อี ดี ซึ่งเป็นนวัตกรรมการประหยัดพลังงานที่มีการส่องสว่างในระดับสูงมาก มีความคงทน อายุการใช้งานเฉลี่ย ห้า ปี ประหยัดพลังงาน และให้ค่าไฟฟ้ามากกว่า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดปัญหาโลกร้อน และสามารถลดการใช้ไฟฟ้าได้ถึงร้อยละ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะดำเนินการเปลี่ยนโคมไฟตามถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชรและที่สาธารณะ เช่น บริเวณสิริจิตอุทยาน ริมฝั่งแม่น้ำปิง บริเวณถนนสายหลัก และมีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนหลอดไฟฟ้ามาเป็น แอล อี ดี ให้หมดทั้งเมือง เพื่อทำให้เมืองกำแพงเพชร เป็นเมืองสว่างรู้รักประหยัดพลัง สี่ สนับสนุนมาตรการลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า จากปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ รวมถึงจังหวัดกำแพงเพชร และในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ส่งผลกระทบต่อปัญหาสุขภาพ และความเป็นอยู่ของประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำ ผู้สูงอายุ เด็กเล็ก และผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่ประชาชน บดบังทัศนวิสัย และเป็นอุปสรรคในการคมนาคม เทศบาลเมืองกำแพงเพชรจึงมีมาตรการในการลดฝุ่นละออง และจัดกิจกรรม ล้างทำความสะอาดถนน เพื่อลดฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า รวมถึงสนับสนุนกิจกรรมที่สามารถลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ในทุกกิจกรรม คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกำแพงเพชร มีนโยบายสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ให้กับประชาชนในทุกเพศทุกวัยและทุกด้านทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนอยู่ดีมีความสุข โดยมุ่งสร้างความเจริญไปพร้อมๆกับการสร้างคุณภาพชีวิต ให้เมืองกำแพงเพชรเป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนสำหรับทุกคน นอกจากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นและเพียงพอให้กับประชาชนแล้ว เมื่อประชาชนอยู่ดีและมีความสุขแล้ว สิ่งที่จะทำให้ประชาชนเกิดความมั่นใจในการดำเนินชีวิตเพิ่มขึ้นคือความปลอดภัย เทศบาลเมืองกำแพงเพชร พยายามที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในทุกๆด้าน ด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร จัดเจ้าหน้าที่ออกตรวจความสงบเรียบร้อยตามสถานที่ต่างๆเป็นประจำทุกวัน ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติงาน เฝ้าระวังอัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย และช่วยเหลือป้องกันด้านอุบัติภัยต่างๆ นอกจากนี้ เทศบาลเมืองกำแพงเพชร มีโครงการติดตั้งกล้องวงจรปิด บริเวณพื้นที่สาธารณะ เช่น ริมฝั่งแม่น้ำปิง เพื่อป้องกันเหตุการณ์โจรกรรมของมิจฉาชีพ การฉกชิงวิ่งราว อุบัติเหตุต่างๆ เพื่อให้การใช้พื้นที่สาธารณะของประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร มีความปลอดภัย ประชาชนสามารถพักผ่อนหย่อนใจได้อย่างมีความสุขในทุกๆกิจกรรม คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกำแพงเพชร มุ่งมั่นและพัฒนาบริหารจัดการเมืองกำแพงเพชร โดยมุ่งหวังให้ประชาชนชาวเมืองกำแพงเพชร มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน สามารถที่จะมีชีวิตได้อย่างมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีเมืองที่สวยงาม มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และจะสร้างเมืองกำแพงเพชรของเรา ให้เป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนสืบไป